ค่ะ อืม
สวัสดีค่ะอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้เราจะไม่กินตำหอยแครงค่ะ
สวัสดีค่ะ ตำหอยแครงซั่วกับข้าวปุ้นค่ะแซ่บๆค่ะ
แซ่บๆน้ำกันค่ะ
มาเด้อค่ะ
กินสามคนกับหลานค่ะ อันไหนก่อนคือเป็นแต่แซ่บแค่บัด
อันนี้ซั่วใส่ข้าวปุ้นน่ะ
ทั้งนี้สัวข้าวปุ้น
ย่านบ่อิ่ม อันนั้นตำหอยแล้วเอาซั่วตำบักหุ่งอีก
นี่ค่ะ อืมแซ่บค่ะ กินกับอ้ายค่ะอ้ายก็ไม่กินน้ำ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันบัดเนี่ยมามามาหิวแล้วเด้นี่
กินกันหลายคนค่ะ
มื้อนี้อ้ายคือหนวดเข้มใช่ปะ กินบักพริกเผ็ดมื้อนั้น
มือบ่
โอ้
คลิปคลิปนั่นกินบักพริกเผ็ดหนวดเกิดเลยค่ะ
กินมา กินมาพริกกินมาพริกในดอกหนวดออกทันทีเลย มามาพี่น้องมาเอานั่งนั่งไง
โอ้ยฝูงหมินตามมาละ
อ่า
ไรแน่ไรแน่
แมงวันคือตัวงามแต่ละเขียวจุนพุนจ้ะ
กินหลายคนก็แซ่บค่ะตำบักหุ่งเห็นเห็นนั่นขาวๆแบบนี้กับเผ็ดอยู่ด้วยค่ะแซ่บ
เว้ยได้ปะเนี่ยอย่ามาไกลได้สอกส้นด้วยตากันที่บัด
เออมีตลกความค่ะมือน่ะทั้งกินทั้งฟังตลกความ
สู่มือบ่ได้ขออนุญาตเด้อค่ะ
แม่นปะ
เอามือก่อน
ใส่เอามือค่อยแซ่บดิ
ใส่ซ่อมบ่อันคักค่ะ
มันบ่ถนัดเฮาเนาะเฮาเคยใส่มือใส่มือก็ใส่มือจ้ะ
ใส่มือค่ะ ผักสลัดกรอบ
กรอบดีสลัดแก้ว เอาเรื่องอะไรเนี่ย
ผักส่วนค่ะ
ส่วนตำบักหุ่งบ่
ส่วนหอยแข็งนี่ค่ะ หอยแข็ง
เอาคำตาสวดให้เพิ่นเบิ่งดูบัดน่ะ <laughs> หลงอาปากนำ <laughs> เฮ็ดเป็นตาแซ่บเนาะเจ้าอะข่อยลองเฮ็ดดูข่อยเป็นตาแซ่บบ่แกงหอยแครงใส่น้ำบ่
อืม ครับ อืม
นี่บ่อืม
แซ่บค่ะ
พี่น้องทั้งกินทั้งหัวตลกเบิ่งมันตลกเผ็ดหลายบัดนะค่ะเผ็ดบ่เผ็ดเบิ่งตลกรถบัดนะ เนื้อหัวจนออกเลย
น้าภาพ น้าภาพเรื่องรับน้ำหนักบ่ไหวแล้วพี่อาย่อย คุณเห็นบ่ย่อยหูดัง
เส้นไหลก็บ่ได้
เบิ่งยายเบิ่งยายให้ให้พี่น้องเบิ่งยายด้วยยายนั่งหัวตลกด้วยพุ่นนะยายเป็นท่านผู้ชมเบิ่งตลกไป
เหงื่อออกไหลกับบ่กล้าเช็ด
ยันนวลหลุดติ
เหงื่อออกไหลบ่กล้าเช็ดจานหนวดมันหลุด
มื้อนี้มีหนวดหนวดปงไว้
เพราะว่าเจ้านี่ผ่านมาดูมื้อเนี่ยปลอมตัวจักหน่อย
ด้วยเต็ดนา เพชรอะไรอ่ะ ผู้ที่แรงหนีเหรอบ่ยายไม่หมอแล้วก็ตัวไอ้น้ำนี่
อืม เป็นไรพี่น้องเป็นไร
เบิ่งผู้เดียววะนะหยุดสงักกินนั่งบ่
เอา
ตายยังยันเจ้านี่จำได้อยู่เนี่ย
ตลก
พี่น้อง
ทั้งเผ็ดทั้งหอนทั้งแซ่บ
ตลกก็คือเป็นลักษณะกินแตะมะฮุ่งกินแตะมะฮุ่งบ้างตลกบ่กินแต่ข่อยข่อยจะเบิ่งอย่างเดียว
หัวขวนติ
เริ่มเริ่มจะรับน้ำหนักบ่ไหวแล้วนะพากกะไดนั่นกูว่าแล้วเจ้าหนีมาแล้วบ่อยู่แล้วไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยเจ๊
เขาให้ลีเจ้านี่
เออเจ้านีมาเรียน
อืมแต่บ่ฮวงบ่ใครเผ็ดมาเนี่ย
ฉันบ่เผ็ดอ้าว เอาไปเอานี่อีก
ไม่ ไม่ยังเนี่ย
บักพริกกันแล้ว
น้ำพริกทอด
ยอด
ว้ายบ่เอาเงียงแล้ว
มาเอานี่ก็จะบ่เผ็ดแต่ผมจะได้เกิดบัด <laughs> บางนึงนี่กินแล้วหนวดเกิด
คลิปนี้ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องอีสานหาแนวกินได้เด้อค่ะ
พอกันไหมคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ